อีกเหรียญนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความสวยงามสำหรับลวดลายต่างๆนะครับนั่นก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2551 นั่นเอง
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ5 บาทนะครับที่หลายๆท่านนั้น มีเก็บสะสมนะครับนักสะสมหลายท่านนั้นเก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาใดนะครับที่สำคัญก็คือเหรียญ5 บาท ของรุ่นหนานะครับที่มีความหนานั่นก็คือเหรียญรุ่นเก่านั่นเองวันนี้กาก้าก็จะนำเอาข้อมูลของ3 ปีพศนะครับที่หลายๆท่านมีเก็บสะสมเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับให้ได้รับข้อมูลและเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ วันนี้ เหรียญ5 บาท นะครับที่ หลายๆคนมีการเก็บสะสม ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามน่าเก็บสะสมเหรียญชนิดราคาหนึ่ง เหรียญ5 บาท เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิล สอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญ5 บาท ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช และรัชกาลที่9นะครับลักษณะวงขอบ เป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับของรัชกาลที่9ก็ถือได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามส่วนวงขอบ เป็นเฟืองโดยรอบนั่นเองนะครับเป็นเฟืองหยาบนะครับส่วนด้านหลัง ข้อมูลด้านหลังนั้นกลางเหรียญมี รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับหลายๆท่านก็คงจะ รู้จักกันดีนะครับใน ชื่อวัดแหลมสมัยก่อนนะครับก็มา ปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา จนจวบถึงทุกวันนี้นะครับ วัดเบญจมบพิตรนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เดิมชื่อคือวัดแหลม หรือวัดไซทองนั่นเอง ภายหลังได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าวัดเบญจมบพิตรซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านาย5พระองค์นั่นเองที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้น พระองค์ทรงทำผาติกรรม สถาปนาวัดขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับ หมายถึงวัด ของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือประวัติย่อๆของวัดแหลมหรือว่าวัดเบญจมบพิตรหลายๆท่านก็คงจะ รู้หลายๆท่านก็คงจะไม่รู้นะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของวัดเบญจมบพิตรนะครับ ส่วนข้อมูลของเหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับ ซึ่งมียอดการผลิตนั้น 105 ล้าน1แสนเหรียญ นะครับ ของปีนี้นะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ ถึงราคา 50 บาทด้วยกันนะครับ นี่ก็คือราคาการประเมินเหรียญ UNC นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2538 นะครับ เราไปดูอีกเหรียญ นะครับว่าเป็นอย่างไร อีกเหรียญนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับ มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความสวยงามสำหรับลวดลายต่างๆนะครับ นั่นก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2551 นั่นเองนะครับ ปี 51 นะครับ ปี 51 นี้ยอดการผลิต 220 ล้าน 463,200 เหรียญนะครับคือยอดการผลิตของเขานะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ถือได้ว่าสูงเลยทีเดียวสำหรับเหรียญของปีพ.ศ. 2551 นะครับ ตกไปเหรียญหนึ่งก็ประมาณ 80 บาทนะครับ ต่อเหรียญ นะครับ นี่คือเหรียญของปีพ.ศ. 2551 ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ความโดดเด่นและความสวยงามนั้นก็ อาจจะต่างกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นเก่านี้นะครับ มีการนำออกมาใช้งานนะครับ ในระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะยาวนานนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2548 นะครับ ซึ่งปี 48 นั้นยอดการผลิตของเขาถึง 91 ล้านนะครับ 91 ล้าน 79,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ผลิตออกมาถึง 91 ล้านเลยทีเดียวนะครับ ส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้ 60 บาทต่อเหรียญนะครับ 60 บาทต่อเหรียญ ส่วนการซื้อขายในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับ ก็อยากจะ ฝาก พี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่ ทำเป็นธุรกิจนะครับหรือว่าทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับการขายเหรียญนะครับขายเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ. ก็ให้ทำเป็นชุดนะครับทำเป็นชุดเนื่องจากว่า เหรียญ รุ่นพวกนี้นะครับเหรียญพวกนี้ก็ราคาก็ยังไม่ถือว่าสูงนะครับราคายังไม่ถือว่าสูงส่วนที่เรากรุ๊ปหรือว่าเรารวบรวมนะครับสำหรับจับเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.เอามารวมเป็นชุดขายนะครับรวมเป็นชุดขายจะทำให้เราขายได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราขายเฉพาะเหรียญนั้นความต้องการของนักสะสมนั้นก็ยังถือได้ว่าน้อยนะครับถือได้ว่าน้อยและก็การซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้มีความพิเศษและก็ไม่มีราคาการประเมินที่สูงนะครับ หรือว่าไม่ได้จัดอยู่ในเหรียญอันดับความหายากนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างขายได้ยากแล้วก็เราทำเป็นชุดขายนะครับทำเป็นชุดขายจับ4เหรียญ5เหรียญเอามากรุ๊ปกันแล้วก็ขายเป็นชุดนั่นเองนะครับจะทำให้เราขายได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่ก็คือวิธีการต่างๆนะครับและก็ ประวัติของวัดเบญจมบพิตรแบบย่อๆนะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับอาจจะเอาความละเอียดในประวัติต่างๆของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้มีข้อมูลนะครับให้รู้ถึงชีวประวัติของเหรียญแต่ละแบบเอามาฝากพี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ